สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนในหัวข้อรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคน อาจจะได้ เรียนรู้มาแล้วว่ารูปสี่เหลี่ยม แต่ละชนิดมีรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะครับ นักเรียนลองดู รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้นะครับ ในข้อกอไก่ถึงข้อซอโซ่นะครับ นักเรียนหลายคนจะรู้ว่ารูปสี่เหลี่ยมที่เห็นคือรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้างนะครับ เราลองมาดู รูปแรกนะครับก็คือ รูปกอไก่นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับนักเรียน ที่เราเห็นนี้คือเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ เพราะว่าอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันถูกไหมครับนี่ครับสัญลักษณ์การเท่ากันคือเขาจะมี จะมีรูปนี้จะมีขีดนะครับหนึ่งขีดเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็หนึ่งขีด ด้านนี้หนึ่งขีด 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 แสดงว่าทุกด้านยาวเท่ากัน และจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะครับ จะต้องมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากด้วยนะครับนักเรียน เห็นไหมครับสัญลักษณ์มุมฉากคือ มีขนาดของมุมเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศา มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ต่อมานะครับ รูปที่สองคือรูปขอไข่ คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ของรูปนี้จะมีด้าน ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน เห็นไหมนักเรียน กี่คู่ครับ สองคู่ เห็นไหมครับ เห็นด้านขวาไหมครับ นี่คือด้านที่อยู่ติดกัน แล้วก็ด้านที่อยู่ติดกันฝั่งนี้นะครับ เท่ากัน เห็นไหมสัญลักษณ์การเท่ากันคือเขาจะเขียน จะเขียนสองขีดเหมือนกันหนึ่งขีดเหมือนกัน แสดงว่า แสดงว่าด้านนั้นน่ะจะมีขนาดความยาวเท่ากันนะครับ รูปสี่เหลี่ยมที่เราเห็นเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะครับนักเรียน ต่อมารูปคอนะครับ รูปคอนักเรียนดูนะครับ จะมีคุณสมบัติคล้ายๆข้อกอไก่ใช่ไหมครับ คือจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ถูกไหมครับ แต่ต่างกันตรงไหนนักเรียน คือ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันจริง แต่มุมของมุมของรูปคอควายนะครับ ไม่ใช่มุมฉากนะครับนักเรียนลองดูเห็นไหม ไม่ใช่มุมฉากนะครับ มุมฉากจะมีขนาด เก้าสิบ องศา แต่มุมสองมุมนี้ คือมุมแหลม มีขนาดเท่ากันนะนักเรียน สองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากัน เรียกว่ามุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน แล้วก็มุมป้าน มุมนี้นะครับ จะมีขนาดเท่ากันเหมือนกัน ก็คือมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน ด้านทั้งสี่ยาวเท่ากัน เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ ขนมเปียกปูน ต่อมารูปงอนะครับรูปงอคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยนักเรียน นักเรียนลองดูคุณสมบัตินะครับ ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับ สองด้านนี้โอกาสเท่ากันนะครับสองด้านนี้ยาวไม่เท่ากันสองด้านนี้ยาวไม่เท่ากันแต่คุณสมบัติพิเศษของเขานะครับของรูปงองูก็คือจะมี ด้าน ตรงข้ามขนานกันนักเรียนเห็นไหมสองด้านนี้ขนานกันนะครับขนานกันเพียงหนึ่งคู่จะมีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสัญลักษณ์นักเรียน อ่ะลองดูลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนลองจินตนาการรูปนะครับเห็นไหมครับจะเหมือนกับ เห็นไหมนักเรียนเหมือนหมูไหมนักเรียน เหมือนหมูนะครับ อาจจะวาดออกมาลักษณะคล้ายๆเป็นเป็นรูปของหมูนะครับนักเรียนจริงๆตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาเป็นการจดจำเฉยๆนะนักเรียนไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับเรามาดูจอจานจอจานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยสัญอ่าสัญอ่าสัญลักษณ์ สองขีดเท่ากันใช่ไหมครับแสดงว่าสองขีดนี้ยาวเท่ากัน นี่สองด้านนี้ยาวเท่ากัน ด้านนี้ก็ยาวเท่ากันแต่ให้เราลองดูรูปนี้ รูปคอควายกับรูปจอจานใกล้เคียงกันมากนะครับแต่จะต่างกันตรงที่ แต่ละด้าน ยาวไม่ได้เท่ากันนะครับจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแล้วก็ขนานกัน เห็นไหมนักเรียนไม่ใช่ด้านทั้งทั้งสี่ยาวเท่ากันรูปนี้เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับต่อมานะครับ รูปชอช้างนะครับชอช้าง นักเรียนลองดูนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเองเราจะเรียกว่ารูปอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสังเกตเลยนักเรียนถ้ารูปไหนนะครับมีมุมฉาก นะครับเกิดขึ้นนะครับทั้งสี่มุมมันจะเป็น มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองชนิดนะครับก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันแต่มีคุณสมบัติพิเศษคือทุกมุมเป็นมุมฉากนักเรียนลองดูซอโซ่ครับ ซอโซ่ ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชนิดนี้ รูปซอโซ่จะจัดอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดครับ นักเรียนลองดูนะครับหนึ่งเช็คด้านที่อยู่ติดกันไม่เท่ากันยาวไม่เท่ากันด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันไม่อาจจะแต่จะมีด้าน สองด้านนี้เท่ากัน นะครับนักเรียนแล้วก็แต่มีคุณสมบัติพิเศษคือจะมี คู่นี้นักเรียนเห็นไหมครับสองเส้นนี้นะครับจะเป็นไงนักเรียนขนานกันเพราะ ด้านที่ขนานกันคือจะมีระยะห่างที่เท่ากันโดยตลอดนะครับนักเรียนแสดงว่า ตรงกับคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือจะมีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่นะครับเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมู แต่รูปนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูพิเศษเพราะอะไรครับจะมีด้านตรงข้าม <coughs> ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเราก็เลยเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วครับนักเรียน หน้าจั่วนะครับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว ทีนี้พอเราแยกออกแล้วนะครับว่าคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดมีอะไรบ้างเราจะมาตอบคำถามกันนะครับลองดูรูปแรกสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่สองสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปที่สามสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปที่สี่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปที่ห้ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปที่หกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่เจ็ดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วนะครับทีนี้นักเรียนลองมาตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะครับนักเรียน มุมทุกมุมเป็นมุมฉากข้อนี้ตอบได้ มากกว่าหนึ่งคำตอบมุมทุกมุมเป็นมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมหมายเลขใดครับ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกอไก่และอะไรครับชอช้างนั่นเอง กอไก่ ต่อมาข้อสองนะครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันมีรูปไหนบ้างครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันก็มีกอไก่ คอควายใช่ไหมครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ กอไก่และคอควายนะครับ ต่อไปนะครับข้อสามนะครับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเห็นไหมครับเท่ากันไหมครับรูปกอไก่ด้านตรงข้าม ขอไข่ตัวนี้ไม่ใช่ด้านตรงข้ามนะครับไม่นับ สองด้านนี้จะเรียกว่าด้านที่อยู่ติดกันนะครับไม่ใช่ด้านตรงข้ามคนมองว่าเป็นด้านตรงข้ามตัวนี้ไม่ใช่นะครับ คอควายด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเห็นไหมครับตรงข้ามยาวเท่ากัน งองูไม่ใช่ จอจานเลยครับด้านตรงข้ามยาวเท่ากันชอช้างได้ไหมครับตรงข้ามยาวเท่ากันแสดงว่ารูปนี้ข้อนี้มีหลายคำตอบครับมีกอไก่คอควายจอจานและชอช้างนะครับ อตอบเลยนะครับ กอไก่ อะไรครับนักเรียนกอไก่คอควายจอจานชอช้าง กอไก่นะครับ คอควาย จอจานและชอช้าง นะครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียนนักเรียนลองทำดูนะครับ ครูอธิบายไปแล้วนะครับเหลือข้อสี่ ห้า หก เจ็ดให้นักเรียนทำต่อให้เสร็จนะครับนักเรียน ทีนี้เมื่อเราแยกชนิดของรูปสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับเราก็จะมาดูหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนลองดูหน้าต่อไปจงบอกชื่อของรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ต่อไปนี้ นักเรียนก็ เอามาตอบได้เลยนะครับซึ่งครูพูดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ข้อหนึ่ง มี มุมทั้งสี่เป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเราจะเรียกว่าอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย อ่ารูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสใช่ไหมครับ ต่อไปข้อสองแล้วนักเรียน ข้อสอง มุมทั้งสี่เป็นมุมฉากด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน นะครับถ้าเป็นมุมฉาก ครูบอกว่าถ้าไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วผืนผ้าเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ต่อไปนะครับข้อคอควายนะครับ คอควายคือรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดครับสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร มาทางเดียวกันนะครับหนึ่ง หนึ่งหัวลูกศรนะครับ ตัวนี้หมายความว่า สองด้านนี้ขนานกันนะครับขนานกันหนึ่งคู่นักเรียนลองย้อนไปดูก็ได้ครับนักเรียน เห็นไหมครับขนานกันหนึ่งคู่เห็นไหมครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับขนานกันหนึ่งคู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนักเรียนตอบรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก็ให้ถูกเลยนะครับ จะตอบสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วก็ก็ไม่ผิดนักเรียนตัวนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดและข้อแปดให้นักเรียนทำ นะครับด้วยตัวเองให้เสร็จนะครับ ต่อมาหน้าที่สามหน้าสุดท้ายนะครับจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องคำตอบมีได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับกอไก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขอไข่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคอควายรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนงองูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจอจานรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับชอช้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นักเรียนลองมาดูคุณสมบัติ จะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่มีด้านทั้งสี่ ไม่อ่าด้านทั้งสี่ไม่ได้ยาวเท่ากัน นักเรียนลองเช็คนะครับ ย้อนไปดูหน้าแรกก็ได้ครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรครับ ทุกด้านยาวเท่ากัน และทุกมุมเป็นมุมอะไรครับ เป็นมุมฉากใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน สองคู่นะครับ นะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นไงนักเรียนทุกด้านยาวเท่ากันแต่มันจะเอียงใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมคางหมู จะมีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่ สี่เหลี่ยมรูปว่าว บางคนมองว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเห็นไหมครับ เสร็จละรูปรูปลักษณะนี้นักเรียนต้องแยกออกต่อไปรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน วาดยาวๆเลยนะครับ จะมีด้านขนานกันสองคู่นะครับแต่มุมไม่ใช่มุมฉากนะครับ ทีนี้เราก็มาพิจารณาข้อหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่ด้านทั้งสี่ไม่ได้ยาวเท่ากัน ด้านทั้งสี่ไม่ยาวเท่ากันก็มีรูปอะไรบ้างครับ เรามาพิจารณาก่อนด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันก็จะมี ก็จะมีอะไรครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมอะไรครับขนมเปียกปูน เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่ด้านทั้งสี่ไม่ได้ยาวเท่ากัน นะครับ ก็มีอะไรบ้างครับนักเรียนด้านทั้งสี่ไม่ได้ยาวเท่ากัน เราก็ตอบได้ครับก็คือ ขอไข่ ขออ่าคอควายไม่ใช่นะครับงองู จอจาน และอะไรครับ และชอช้างคือด้านทั้งสี่ไม่ได้ยาวเท่ากัน เราก็เลือกเลยนะครับต่อไปข้อสองนะครับ รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่ไม่ได้มีมุมทั้งสี่เป็นมุมฉากนะครับ ก็ สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุมทั้งสี่เป็นมุมฉากที่เหลือไม่ใช่นะครับเรียนเราก็ตอบไปเลยครับมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สี่เหลี่ยมรูว่าวและ สี่เหลี่ยมด้านขนานคือชอช้างนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเรียน ต่อไปนะครับข้อสามรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่ด้านยาวเท่ากันทุกด้านมุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉาก เราพิจารณาแล้วจะเป็นกอไก่คือด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันกับคอควายด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันแต่โจทย์บอกว่ามุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นตัดกอไก่ออกก็จะเหลืออะไรครับคอควายนั่นเองอ่าข้อนี้ตอบข้ออะไรครับคอควายรูปเดียว นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่มีมุมตรงข้ามนะครับ ไม่ได้เท่ากันทั้งสองคู่ มุมตรงข้ามไม่ได้เท่ากันทั้งสองคู่ลองพิจารณาครับกอไก่ ด้านตรงข้าม อ๋อโทษทีมุมตรงข้ามนะครับมุมมุมตรงข้าม ไม่ได้เท่ากันสองคู่อ่ะมาดูกอไก่มุมตรงข้ามเท่ากันไหมครับ รูปนี้ ตรงข้ามเท่ากันตรงข้ามเท่ากันสองคู่เท่ากันหนึ่งคู่เท่ากันเป็นสองคู่อันนี้เท่ากันไหมครับเท่ากัน เท่ากันสองคู่ เท่ากันไหมครับตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เท่ากันไหมครับตัวนี้ อันนี้ไม่ไม่เท่าแต่ตัวนี้เท่านะครับเท่ากันแค่หนึ่งคู่สี่เหลี่ยมหน้าขนานเท่าไหมครับเข้าคู่หนึ่งอันนี้เท่าไหมครับเท่าแสดงว่า ได้คำตอบแล้วนักเรียนก็คือ มาตอบเลยรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่มีมุมตรงข้ามไม่ได้เท่ากันทั้งสองคู่ก็คือข้ององูกับข้ออะไรครับจอจานคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะครับ งองูและจอจานนะครับ ที่เหลือนะครับข้อห้านะครับ ข้อห้าข้อหก ข้อเจ็ดและข้อแปดให้ข้อเก้าและข้อสิบนะครับให้นักเรียนทำให้เสร็จเลยนะครับนักเรียน แล้วก็จะมี นักเรียนดู ข้อที่หก รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดที่มีแกนสมมาตรสี่แกน เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรเป็นอย่างไรนักเรียน แกนสมมาตรมีลักษณะอย่างไรครับก็คือจะเมื่อเราพับครึ่งแล้วมันจะทับกันได้สนิทถูกไหมครับนักเรียนอย่างเช่นมีสี่แกนนะครับลองดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แกนสมมาตรเป็นยังไงครับนักเรียนเวลาเราพับฝั่งนี้ พับทับมาสนิทไหมครับได้สนิทแล้วก็พับมาอีก ฝั่งนี้นะครับทับพับลงมาได้สนิทไหมได้สนิทแล้วก็มีแกนตามเส้นทแยงมุมนะครับพับมาทับได้สนิทไหมอ่าแล้วก็เส้นนี้ตามเส้นทแยงมุมสนิทอ่ามีกี่แกนครับตัวเนี้ย สี่แกนครับ อ่าแล้วมาดูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วครับผืนผ้าจะได้พับครึ่ง แล้วก็ครึ่งล่างอ่าได้แค่สองแกน ขนมเปียกปูนครับ พับมาทางเส้นทแยงมุมได้หนึ่ง ได้สองนะครับได้สองแกนนะครับได้แค่สองแกนนะครับลองไปทดลองดู สี่เหลี่ยมคางหมูไม่ได้นะครับสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะได้แค่ หนึ่งแกน ด้านขนานได้ไหมครับบางคนมองว่าด้านด้านนี้ก็ได้นะครับไม่ได้นะครับนักเรียน ไม่ได้เพราะฉะนั้นสี่แกนก็คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับจัตุรัสนั่นเองคือข้ออะไรครับ ข้อกอไก่อ่าที่เหลือนักเรียนทำ เลยนะครับทำให้เสร็จเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับ การบ้านของเราจะมีทั้งหมดอยู่สามหน้าด้วยกันนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะครับเขียนคำตอบลงไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ จบการเรียนคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมเพียงเท่านี้การบ้านให้เรียนทำให้เสร็จและส่งนะครับสวัสดีครับ